ชื่อนางนะคะทำงานอยู่ที่ร้านอาหารบ้านมนที่โคราช วันนี้จะขออนุญาตมาเป็นคำพยานให้กับพระเจ้านะคะ ที่พระองค์ช่วยดูแลรักษา คือส่วนตัวเองอะขณะที่ทำงานอยู่ก็เกิดอุบัติเหตุของมีคมบาดที่นิ้วอะค่ะตรงนี้ค่ะ คือเนื้อจะหลุดไปเลย แล้วก็เลือดไหลไม่หยุดตลอดเวลา2วันนะคะเลือดก็จะไหลออกมาเรื่อยๆ แผลก็อักเสบ นิ้วเนี่ยบวม แล้วก็อักเสบ เริ่มจะเป็นหนองใช่ไหมคะ เกิดอุบัติเหตุเมื่อวันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยข้าพเจ้าได้มีโอกาสไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์น้ำองุ่นใหม่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะ แล้วขณะที่ข้าพเจ้ากำลังนมัสการพระเจ้าอยู่เนี่ย ท่านอาจารย์ดร.พรหมเอกเดินวางมือให้กับพี่น้องในโบสถ์พอมาถึงข้าพเจ้าเนี่ย ท่านอาจารย์ก็เอานิ้วอะค่ะจี้ที่นิ้วเกิดอุบัติเหตุของข้าพเจ้าค่ะ ก็ขณะที่ท่านอาจารย์จี้แล้วก็วางมือเนี่ยจะมีความรู้สึกร้อนในใจของข้าพเจ้าอ่ะคิดอยู่แล้วแหละว่าพระเจ้ารักษาหายแล้ว นึกขอบคุณพระเจ้าณวินาทีนั้นเลย แล้วอาการที่มันเจ็บ อาการที่บวมอักเสบ เป็นหนองเนี่ยแผลแห้งคือความรู้สึกอ่ะ พอเรากระดิกนิ้วอ่ะรู้สึกว่า มันไม่ตึง แล้วก็ไม่ปวดเหมือนกับก่อนที่เราจะไปโบสถ์ใช่ไหมคะขอบคุณพระเจ้าขอถวายเกียรติพระองค์คือพระองค์ช่วยดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างคือในส่วนตัวของข้าพเจ้าเนี่ยคือทำงานที่ร้านอาหารบ้านมนก็เกิดอุบัติเหตุครั้งแรกเนี่ยก็คือ น้ำร้อนจะลวกครึ่งตัวเลย ตั้งแต่หัวจรดเท้าก็ไม่เคยไปหาหมอไม่อะไรก็แผลเป็นก็ไม่มีเลยบนใบหน้าก็ไม่มีบนลำตัวก็ไม่มีทุกครั้งที่เราดำเนินชีวิตหรือไม่ก็เกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยเราจะนึกถึงพระองค์ก็คืออธิษฐานให้กับพระองค์มาช่วย ก็คือณครั้งนี้ที่ไปโบสถ์ก็คือแผลหายตอนแรกก็กังวลใจอยู่นิดๆว่าจะต้องไปหาหมอไหมเพราะว่ามันบวมมากแดงมากแล้วก็เริ่มมีหนองเริ่มจะอักเสบแล้วอะไรประมาณนี้ขอบคุณพระเจ้าก็ขอถวายเกียรตินี้แด่พระเจ้าแด่พระเยซูแด่พระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ฟังคำสอนหรือคำพยานจนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้ารักพี่น้องมากและอยากให้พี่น้องบางท่านที่ฟังคำสอนเนี่ยหรือคำพยานเนี่ยที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า มาเป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องยอมรับว่าตัวเองเคยทำบาปแล้วก็เป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แบบความบาปนำเราไปสู่ความตายความหายนะความเจ็บป่วยและเราไม่ได้ไปสวรรค์แต่พระเจ้ารักเราพระเจ้าทรงบริสุทธิ์พระเจ้าส่งพระเยซูลงมาในโลกนี้เพื่อรับความบาปคำสาปแช่งโรคภัยไข้เจ็บความยากจนและสิ่งไม่ดีบนตัวของพระองค์พระองค์ถึงต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและหลั่งพระโลหิตและพระองค์หยิบยื่นพระพรชัยชนะและชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้แก่เราในหนังสือยอห์นบทที่10ข้อ10พระเยซูบอกว่าขโมยนั้นก็คือมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสียเราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์พี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องกลับใจจากความบาป มนุษย์เป็นคนบาป และต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตนะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจ จากความบาป ลูกเชื่อว่า พระเยซู ทรงเป็น พระบุตรของพระเจ้า ทรงสิ้นพระชน หลั่งพระโลหิต บนไม้กางเขน เพื่อ เอาความบาป คำสาปแช่ง โรคภัยไข้เจ็บ ความล้มเหลว และสิ่งไม่ดีออกจากลูกไป และพระองค์ประทาน พระพร ความรอดชีวิตใหม่ ชีวิตนิรันดร์ ให้แก่ลูก ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ ขอพระองค์เป็นพระเจ้าของลูก ลูกจะเดินกับพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ ไปคริสตจักรรับใช้ เดินกับพระวิญญาณของพระองค์เจ้า ลูกเชื่อในพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน สรรเสริญพระเจ้ายินดีด้วยนะครับ หวังว่าพี่น้องจะได้พบกับผมกับอาจารย์ดาสักวันหนึ่ง ในงานฟื้นฟูเข้ามาฟังคำสอนเพิ่มขึ้นนะครับเลี้ยงจิตวิญญาณของท่านด้วยคำสอนมากมายเพื่อท่านจะได้เติบโตเป็นผู้ที่ใช้การได้และเป็นผู้ที่เกิดผลเป็นพระพรแก่คนมากมายและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอบพระคุณมากครับ พระเจ้ารักพี่น้องนะครับสวัสดีครับ